ครับสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire และในสมาชิกตั้งหลายๆคนที่อยู่กันอยู่ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาดูแมตช์ต่อยกันวันนี้ครับ
นะครับ
มีคนหมั่นขี้หน้ากันเยอะเลยครับ <laughs>
มันบอกมาดีเก่งมากมั้ง
เขาบอกว่ามี
จัดให้มันแล้วแหละ
คนจะต่อยกันโอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยวไปเลยไปเลยไปดูกัน
จะไปอาบถั่วดำศัตรู
ไปดูกัน
ไปกัน
โอ้ราชาโบ
ไปดูกันว่าผู้ใดสิอยู่ผู้ใดสิไป
โดนบัวขาวแน่ ดำมามีปัญหาเปล่า
สวัสดีครับมาอยู่กับพวกเรานะครับจากแคลน KBK Infinity นะครับวันนี้จัดกิจกรรมให้คนต่อยกันนะครับมีคนหมั่นหน้ากันเยอะเลยนะครับ
เอาเปล่าเอาเปล่า นี่ไงนี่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 
วันนี้
เอาเปล่า
มีผู้ชม
มานี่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 
มีผู้เล่นทั้งหมดหลายๆท่านนะครับผมก็ไม่รู้กันว่าท่านไหนบ้าง ท่านที่1ครับ VSS 532 5N01 นะครับแล้วก็ที่ 2คือเจ้าต้านะครับที่3คือน้องแฟนต้มนะครับ
พี่เคน เคนผม เจอคู่ละผมเจอคู่ละ
เราจะต่อยกันที่หลังคาโรงงานนะครับคนไหนที่ไปจากตรงอื่นแล้วขึ้นมาจะไม่ได้เล่นนะครับ
พี่เคนเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินคู่ผมเสื้อน้ำเงิน
น้องแตงนะครับแล้วก็เลสตาร์ OAK นะครับแล้วก็น้องหนุนนะครับหรือสอ M7955 แล้วก็น้องสกายคิมุกนะครับแล้วก็น้องหมูปิ้งนะครับแล้วก็ น้องวัตยู90นะครับน้องXEIP HUOOX นะครับแล้วน้องกิตตนัยน้องสกายพีนะครับน้องเป็นโค้ชนะครับน้อง FF ราชานะครับแล้วก็น้องกัปตันนะครับโอเค
มีมา อยู่แล้ว
โอ้โหเร็วเกิน มาแล้ว ทีนี้แหละเราจะมาดูกัน
เอาเปล่าเจอบัวดำแน่
เราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะต่อยคนไหน ตายกัน
มากันเลย มากันเลยลง
แฮมแฮม หลังคาครับผม
มาดูกันแหละคราวนี้
เดี๋ยวดูก่อนมีคนลงหรือเปล่า
โอ้โห
มีแต่คนบอกว่าคนตึงคนนี้ตึงคนนั้นตึงคนนู้นตึงเดี๋ยวก็รู้นะครับ
คนเยอะเลย
ผมตึงครับโทษที
เก่งไม่กลัวกลัว skill ปากนี่แหละครับเนหลังเพื่อนอีกแล้วเนไม่ได้เข้าอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง สู้ๆนะครับผม เจอกันหลังคาโรงงานทุกๆท่านนะครับใครออกจากหลังคาโรงงานเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านออกไปท่านก็ไม่ชนะนะครับเพราะว่าท่านก็ไม่ได้อยู่ในโรงงานนะครับ
ไม่ได้ 20
อะแฮมอะแฮมไอเฟียต้องจัดหนักละ
เอานะครับตอนนี้เรามาดูนะครับเรามาดูกัน เขากำลังจะต่อยกันนะครับดูว่าใครจะได้ที่หนึ่งไปนะครับ
พี่ถ้าผมได้ตามว่าผมผม
เอาน้องหนุนก่อนเลยเอาน้องหนุนก่อนเลย
ยิง
ถ้าว่าใครได้ที่หนึ่งนะครับวาร์ปท้ายคลิปนะครับเป็นรูปของตัวเองนะครับ
เฮ้ยไม่เอาดิ
ผมเอาสีขาว
อ้าวเราจะโบ
เอาแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าใครจะต่อยกันอยู่
เราจะโบเจอจัด เจอจัด
ลงแล้วขนาดนี้น้องเจ้าต้าก็วิ่งเข้าหาแล้วนะครับตอนนี้จังหวะนี้
เจอจัด
น้อง VS ก็กำลังหาแล้วโอ้โหน้องแตงก็ไม่สนใจใครครับน้องแตงอยู่ด้านบนอยู่คนเดียวนะครับ
เอาตายไปหนึ่ง เอ
น้องเป็นน้องแบงค์
เอามาดิไอ้แค่นี้มาดิ
เอามีคนเอาน้องโอ้โหน้องสกายคีมุกโดนต่อยไปแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้โหจังหวะนี้น้องหมูปิ้งต่อยไปอีกเป็น2แล้วครับโอ้โหบุคคลที่น่าสนใจนะครับตอนนี้น้องหมูปิ้งนะครับ
เอาเปล่า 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 ผมตายอ่ะ
เฟียโดนไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้น้องเอฟราชาได้ไป1คิวนะครับตอนนี้
ตายแล้วเหรอ
กำลังไล่ต่อยโอ้โหน้องบีมจังหวะนี้น้องบีมยังไงน้องบีมกำลังวิ่งอยู่โอ้โหน้องหมูปิ้งนะครับดาวเด่นของเราตอนนี้ยังมีน้องราชามา2แล้วครับโอ้ย
เอา
จังหวะนี้มันมากๆน้องหนุนนะครับน้องหนุนก็ได้ไป1สกอร์แล้วนะครับโอ้น้องเจ้าต้าก็โดนไปนะครับตอนนี้แล้วยังไงเบอร์ที่1น้องโอ้โหดูน้องแบงค์สิครับตอนนี้ดูคนอื่นกันอย่างเมามัน ตัวเองอยู่คนเดียวด้านบนนะครับ
เอาแล้วฮะตอนนี้ยังไง
เอาแล้ว
สร้างห้องไหมพี่เคนพี่เคนจะสร้างห้องอีกป่ะพี่สร้างห้องอีกไหม
ยังไง สร้าง เดี๋ยวพี่ก็สร้างอีกนั่นแหละครับ
อีกสร้างเกมต่อไปทำอะไร
ได้
ต่อยกันบนหลังคาโรงพยาบาล
ต่อยกันได้แหละ
ไม่เอาอย่างอื่นด้วยดิอย่ายิงธรรมดา
ก็ไม่ต้องเล่นดิ
เอาแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวเอามีดสั้นแล้วก็ปากันอ่ะโอเคไหม
เจ็บดิ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีคนเก็บปืน
ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้นะใช่ไหม
ว่าหมาที่ต่อยผมเหรอ
เอาดิตอนนี้มีผู้ท้าจริงไหมโอ้โห
หลังคาเหมือนเดิมหลังคาเหมือนเดิมต้องครองแชมป์ครองแชมป์
เออแล้ว
โอเคได้
จบ
อ้าวเรียบร้อยหมูปิ้งตายแล้วเหรอ
ฟั งพี่เคน
หมูปิ้งตายแล้วตอนนี้มีความหวังอยู่คือน้อง FF ราชานะครับผม
จบเกมนี้เดี๋ยวพี่เคนเชิญผมเข้าแคนนะ
อะไรนะครับ
จบเกมนี้เดี๋ยวผมเข้าแคนนะครับพี่เคน
ได้เลยอาร์ม
ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าช้าเกิน
เสีย งอาร์มใช่ไหม
ได้ใช่
อ้าวไอ้หนุนตายแล้วเหรอ
อ้าวน้องหนุนโอ้โหตัวเต็งเราอ่ะแม่ อ้าวน้อง มาทิวอัพ90นะครับตกไปนะครับตกไปนะครับเป็นคนตกรอบไปนะครับตกรอบไปตอนนี้เหลือน้องสกายพี
แฟนส้มตายแล้วเหรอ
กับน้องเบอร์ 1 VSS นะครับตอนนี้ว่าโอ้โหครับ
ตัดไฟเออเอาเสื้อดำเลยเอาเสื้อดำเลยตัดไฟตัดไฟโอ้โห
ยังมีน้องบีมนะครับน้องบีมแล้วก็น้องกัปตันนะครับตอนนี้ยังอยู่นะครับจังหวะนี้น้องพียังไงต่อยได้ไหมต่อยไม่โดนนะครับโอ้สกายว่าวนะครับผม
ไข่
ต่อไปน้องเป็นโค้ชนะครับวิ่งอย่างเดียวนะครับจะต่อยก็ไม่ต่อยครับกับใครก็ไม่ต่อยเลยครับเอาต่อไปน้องมาดูน้องกัปตันนะครับ แอบอย่างเดียวนะครับไม่ต่อยนะครับตอนนี้น้องกัปตันจะกระโดดหนีนะครับแต่น้องกัปตันก็ไม่หนีนะครับตั้งไอ้วอตั้งดักเพื่อนแล้วโอ้โห ตอนนี้เรามาดู
ร้อย
น้องบี
สวย
มเต้นจังหวะย่อๆนะครับตอนนี้เอาต่อไปน้องตะกายพีนะครับกำลังรอดูน้องพีอยู่นะครับน้องบีมอยู่นะครับ จังหวะนี้ มีคนให้หัวใจกันเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ยังไงนะครับจะต่อยอย่างเดียวครับ โอ้โหน้องกัปตันจังหวะนี้ยังไง โอ้โหสองคน
เรียบร้อยเอา
เรียบร้อยเอาแล้วทำไมไม่ต่อยกันละทำไมไม่ต่อยกันละโอ้โหจะมีแต่คนชอบกัปตันมากเลยนะครับมีแต่คนจะต่อยกัปตันนะครับ
ต่อยได้เนาะ
ยังไงแล้วโอ้โหมีแต่คนจะต่อยกันอย่างนี้เอาโห
เฮ้ย ต่อยกันดิทำไมแยกกันนะต่อยกันดิ
ดีมากเลยน้องน้องรู้ตัวเองว่าน้องต้องเกษียณตัวเองอ่ะน้องเบอร์42เนี่ย
ปรับฟ้าปรับ
ต่อไปน้องบีมนะทุกคนรักน้องกัปตันมากเลยครับ
เอาเลยไม่ยิงกันปรับฟาวนะ
ฮะ ทุกคนรักน้องกัปตันมากเลยครับตอนนี้มีแต่คนจะต่อยกัปตันนะครับ
เอ้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาน้องกรณ์น้องกรณ์
พี่ตกอ่ะ
น้องกรณ์น้องกรณ์
น้องพี่ฆ่าตัวตายเลยถ้าตกอ่ะไปฆ่าตัวตายเลย
โอ้ น้องกรณ์สละสิทธิ์นะครับเอาต่อไปเราจะมาดูกันครับโนหนึ่งคือใครนะครับระหว่างบีมกับกัปตัน
พี่ฆ่าตัวตายเลยพี่รีบฆ่าตัวตาย
และแล้ว
มีอีกรอบไหมพี่มีอีกรอบใช่ปะ
มี เดี๋ยวมีอีก
เอ้ย
นี่ครับตอนนี้จังหวะนี้ยังไงโอ้โหเหลือแค่น้องบีมกับน้องกัปตันนะครับอยากจะรู้ว่าใครจะเป็นโนหนึ่งแห่งการต่อยสนามมวยนี้นะครับ ช่องหลายๆสีนะครับ ทีวีของพวกเรานี่แหละครับ Free Fire นะครับผม อย่างเมามันนะครับต่อยกันเถอะพี่แม่พี่น้อง ใครรักกันชอบกันก็ขอให้ต่อยกันนะครับจังหวะนี้โอ้เล่นปืนไม่ได้นะครับ
กับการ
ตอนนี้ไม่มี
เอาเลยเอาเลยเอาเลยปล่อยเลย
เอาเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไง
ไปเลยไป
เอ้ยจังหวะนี้ยังไงมีการเต้นยั่วยวนผู้ต่อสู้นะครับมาสิมึงมาสิมาสิเฮ้ยมีการปาดคอใส่ด้วยใส่ตามมาก็มานะครับ ตัวตึงครับเอ้ยให้หัวใจกันไป จังหวะนี้ยังไง
ฝั่งคอไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย
พี่เคนให้น้องพีฆ่าตัวตายดิ
พี่ฆ่าตัวตายไปเลยน้องเดี๋ยวเล่นรอบใหม่รอบใหม่ไม่น่าจะตกไปอ่ะที่จริงอ่ะ จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไง ตาเพลงไม่สนุกครับขอเพลงแดนหน่อยขอเพลงแดนหน่อยจังหวะนี้ให้คนตีกันครับ
โอ้กับตัน เองเอง
จังหวะนี้ชอบมากเลยให้คนตีกันนะครับผม เราไม่ได้ยุให้คนทำอะไรนะครับขอแค่ยุให้คนยิงกันโอ้มีคนยิงผมครับน้องแดงน้องแดงน้องแดงน้องแตงน้องแตงน้องแตงอย่ายิงนะครับโหมดนี้พี่ให้ต่อยกันนะครับ ที่คนไม่รู้จักคนที่คนไม่รู้จัก
ไปเลยไปเลย กัปตันบอลมาจากไหนนี่
ผม
โอ้ยเลือดจะเต็มแล้ว เอาไม่ตั้งชื่อแล้ว
เออ
รีบฆ่ากันดิ
จังหวะนี้เอาจังหวะนี้น้อง นี่แน่กัปตันเป็นฝ่ายด้วยครับที่หนึ่งไปนะครับผมโอ้โหขอถ่ายรูปหนะครับขอน้องขอยืนดีๆแบบถ่ายรูปนะครับ ยืนแบบดีๆอ่ะ
กัปตันลงมาต่อยกับน้องพี